จากตัวเมืองสุโขทัยผมมุ่งหน้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์ระยะทางก็ไม่ไกลนะครับเดินทางประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองแต่ก่อนที่จะเข้าไปที่อุทยานที่นี่ซึ่งก็มีศิลปะอีกอย่างหนึ่งของสุโขทัยที่มีความน่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ
สุโขทัยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนที่มีดินดีน้ำดีนะครับนอกเหนือจากจะมีพืชผลทางการเกษตรที่ดีแล้วดินที่นี่ยังสามารถนำมาทำเครื่องถ้วยชามสังคโลกเครื่องปั้นดินเผาได้ด้วยและหมู่บ้านที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านและชุมชนที่ผลิตเครื่องถ้วยชามสังคโลกมาตั้งแต่รุ่นของบรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับข้างหน้าผมนี้ก็คือลวดลายของการเขียนภาพบนเครื่องถ้วยชามนะครับลวดลายเหล่านี้เป็นลวดลายแบบสุโขทัยดั้งเดิมแท้ๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมจักรพฤกษาหรือว่าลวดลายปลาเห็นแบบนี้แล้วทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะเห็นเขาเขียนลายจะแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ขอไปดูข้างนอกนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งใกล้กับช่างเขียนฝีมือเอกของที่นี่นะครับผมทราบมาอย่างหนึ่งว่าช่างเขียนคนนี้นะฮะ เขียนรูปมาลวดลายสุโขทัยแบบนี้มาตั้งรูปสามสิบปีใช่ไหมลุง
ครับ
อันนี้วาดลวดลายอะไรอยู่ครับเนี่ยฮะ
ได้ธรรมจักรครับ
โอ้ขอดูได้ไหมขอดูได้ไหม
ได้ครับ
โอ้โหวาดสวยจริงๆนี่คือลวดลายธรรมจักรนะครับลวดลายธรรมจักรผมทราบมาอย่างหนึ่งว่าเปรียบเสมือนการบ่งบอกว่าสุโขทัยเองคือศูนย์กลางของความรุ่งเรืองทางพุทธศาสนามาตั้งแต่โบราณกาลนะครับก็เลยมีลวดลายแบบนี้นี่คือลวดลายปลาให้ผมเดานะถูกไหมลุงลวดลายปลาก็เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าสุโขทัยเองดินดีน้ำดีในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวและอีกหนึ่งลวดลายนะครับคือลวดลายพฤกษาเป็นการบ่งบอกว่าสุโขทัยชุ่มฉ่ำด้วยพืชพันธุ์ธัญไม้ต่างๆนานาเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์และการเขียนภาพแบบนี้นะครับของสุโขทัยยังคงรักษาเอกลักษณ์ไว้อยู่คือเขียนภาพด้วยมือเรียกว่าเป็นฝีมือช่างสุโขทัยอย่างแท้จริงแล้วครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับผมได้เห็นถึงความช่ำชองและความตั้งใจของศิลปินชาวสุโขทัยแล้วผมก็อดปลื้มใจไม่ได้นะครับเพราะว่าผลงานทุกชิ้นนั้นล้วนออกมาจากความตั้งใจที่จะสืบทอดมรดกของบรรพบุรุษพวกเขาเองทั้งนั้นเลยแหละครับ
ตอนนี้ผมอยู่ภายในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับกำลังดูแผนที่อยู่ว่าผมจะสามารถเที่ยวไปให้ทั่วโดยรอบได้อย่างไรดีเพราะว่าพื้นที่กว้างใหญ่มากๆครับคุณผู้ชมครับเพราะสถานที่อย่างนี้นะครับเป็นร่องรอยของประวัติศาสตร์และอารยธรรมของสุโขทัยตั้งเจ็ดร้อยกว่าปีก่อนจนได้รับการยกย่องนะครับว่าที่นี่คือดินแดนแห่งมรดกโลกและตอนนี้ผมคิดว่าการเที่ยวให้ทั่วโดยการปั่นจักรยานน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในบริเวณวัดมหาธาตุนะครับอีกหนึ่งวัดครับที่มีความสำคัญและมีความเก่าแก่เป็นการบ่งบอกถึงร่องรอยของประวัติศาสตร์อันแสนยาวนานของอาณาจักรสุโขทัยที่อยู่ภายในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้นะครับด้วยรูปทรงของเจดีย์ครับเป็นลักษณะแบบบัวตูมซึ่งเป็นศิลปะของสุโขทัยและที่สำคัญครับองค์พระประธานครับที่มีความเก่าแก่อายุมากกว่าเจ็ดร้อยกว่าปีและหลากหลายคนนะครับที่เดินทางเข้ามาที่นี่ก็จะเข้ามาสักการะบูชาองค์พระที่อยู่ภายในวัดแห่งนี้แหละครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่บริเวณอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญภายในวัดมหาธาตุนะครับและเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของวัดแห่งนี้นะครับจะมีการสร้างองค์พระอัฏฐารสครับองค์พระพุทธรูปนะครับที่มีความสูงสิบแปดศอกและนี่แหละครับความงดงามและทรงคุณค่าของประวัติศาสตร์ในสุโขทัย
ถึงแม้ว่าช่วงเวลาที่ผมมาอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ แต่ความงดงามและร่องรอยของประวัติศาสตร์เหล่านี้ทำให้ผมรู้สึกได้ถึงคุณค่าของมรดกแห่งความเป็นไทย และที่สำคัญความงดงามของที่นี่ก็ทำให้ผมลืมเรื่องอากาศร้อนไปเลยล่ะครับ
ข้างหลังผมนี่คือวัดสะศรีนะครับอีกหนึ่งวัดที่มีความเก่าแก่และมีความงดงามภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยความโดดเด่นของวัดนี้นะครับก็คือจะมีสระน้ำล้อมรอบเรียกว่าตะพังตะกวนและเจดีย์ภายในวัดนะครับเป็นทรงแบบระฆังคว่ำรูปทรงศิลปะแบบลังกาครับเขาสันนิษฐานว่าภายในเจดีย์นะครับเป็นที่ประดิษฐานพระอัฐิของพญาลิไทยเจ้าผู้ครองนครสุโขทัยในสมัยก่อนเหตุผลที่ต้องมีสระน้ำล้อมรอบเพราะว่าภายในวัดสมัยก่อนเป็นสถานที่ในการทำสังฆกรรมหรือว่ากิจของสงฆ์เรียกว่านาทีสีมาครับ ผมเดินข้ามสะพานและเข้ามาภายในวัดนะครับต้องบอกก่อนว่ารู้สึกถึงความสงบและความร่มเย็นเป็นอย่างยิ่งแต่ความโดดเด่นก็คือองค์พระพุทธรูปปางมารวิชัยครับที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถเดี๋ยวขอเข้าไปสักการะองค์พระนะครับ
ตอนนี้ผมขอชื่นชมความงดงามต่อสักครู่ และเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปชมประเพณีที่สำคัญของชาวสุโขทัยที่สืบทอดกันมายาวนานมากกว่า หนึ่งร้อย กว่าปีครับ